เจ้าจะหนีข้าทำไม ข้าไม่ได้ทำอะไรเจ้าซะหน่อย
ไม่ ข้าจะเชื่อเจ้าไม่ได้เพราะท่านสอนไม่ใช่คนแบบนี้
ข้าจะหลอกเจ้าทำไมล่ะ
ข้าไม่เชื่อว่าท่านสอนไม่ใช่คนแบบนี้
ข้านี่แหละท่านสอน เชื่อข้าเถิดดิมือ
ไม่ข้าไม่เชื่อ
ดิมือเชื่อข้าเถอะ
เฮ้ย เฮ้ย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 
จะทำอะไรข้า
ท่านสอน
เฮ้ย
ทำอะไรวะ
มึงอีกแล้วล่ะ
นั่นไงข้าว่าแล้วไม่ใช่ท่านสอน
นี่ไม่เป็นไรเปล่า
ไม่
หลบอยู่หลังพี่ก่อนเป็นไรวะ สวัสดีครับผมสวัสดีลุงป้านาแล้วก็พี่ซีที่น่ารักเนี่ยทุกคนทุกท่านกันไว้ด้วยเลยนะครับพี่ก็สำหรับวันนี้นะพี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ด้าพาลุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ๆนะก็พี่ๆครับอ่าวันนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยผมนอนอ่า ผมนอนนะช่วง คือยังไงช่วงวันนะผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลยพี่ วันนี้ผมพูดตรงๆว่ารู้สึกไม่ค่อยดีเป็นอย่างมากทั้งผมนอนเนี่ยผมรู้สึกผมฝันร้ายมากๆเกี่ยวกับเมืองลับแลอย่างเดียวเลยในหัวผมตอนนี้มีแต่เมืองลับแลเมืองลับแลคือมันเกิดเรื่องที่คือมันผมฝันว่ามันเกิดเรื่องที่ร้ายๆอย่างเดียวเลยตอนนี้ผมฝันว่ามันเกิดเรื่องที่เลวร้ายมากๆตอนนี้นะ ก็ผมหวังว่าจะไม่เป็นอย่างที่ผมฝันไว้นะพี่ๆนะตอนนี้ในหัวผมเนี่ยมันมีแต่ความฝันที่มันร้ายๆ จนตอนนี้เนี่ยผมต้องเร่งนะรีบเลย รีบเดินทางเนี่ยเข้าไปยังเมืองลับแลตอนนี้เลยดูท่าว่าฝนมันจะตกด้วยนะแต่ว่าผมไม่สนใจนะผมจะเดินเข้าไปตอนนี้แหละนะพี่นะโอเคผมจะเดินเข้าไปแล้วฝากพี่ๆเนี่ยช่วยกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วก็อย่าให้ผมเจอสิ่งที่มันไม่ดีด้วยเลยนะพี่นะโอเคไปกันเลย let's go โอเคพี่ๆตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะตอนนี้ผมเดินตรวจสอบเยอะเลยนี่ผมยังไม่เจออะไร เฮ้ย ยังไม่เจออะไรเลยพี่ เฮ้ยใครวะ ใครวะ ใครวะเนี่ย เฮ้ย ใครวะเนี่ย ที่มือปะวะนะพี่ เหมือนจะเป็นดิมือนะพี่นะ ดิมือกับท่านสิทธิ์ทะเลาะกันอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย เออ ดิมือกับท่านสิทธิ์ทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ผมได้ยินเสียงเหมือนคนตัดไม้เลยนะ เสียงมันดังมาจากฝั่งนู้นอะ แต่ว่าตอนนี้พักเบรกก่อนนะดู ดิมือกับท่านสิทธิ์ก่อน เป็นอะไรกันไม่รู้ทะเลาะอะไรกันอีกก็ไม่รู้ หรือว่าหยอกล้อเล่นอะไรกันก็ไม่รู้นะ
ข้า
ไปนู้นเลยนะ
เขาทำข้าทำไมล่ะ
เฮ้ย
ข้าไม่ใช่คนเจ้าเลยนะ มาหาเจ้า
ทำอะไรกัน เป็นอะไรกันวะ
ไม่เชื่อเจ้าอย่ามาหลอกข้า
เฮ้ย ไม่ใช่ท่านสิทธิ์นี่วะ
ไม่หลอกเจ้าหรอก
ท่านสอนนะพี่นะไม่ใช่ท่านสิทธิ์นะ
ข้ารู้ว่าน้องชายน้องชายข้าน่ะดูแลเจ้าไม่ดี
ไม่ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะเป็นท่านสอนถ้าทำเป็นคนแบบนี้เจ้าจะ
เอ้า
ข้า
เป็นอะไรกันวะ
ข้านี่แหละท่านสอน เชื่อข้าเถอะข้าไม่หลอกเจ้าหรอก
ไม่ข้าไม่เชื่อ ไม่
ข้าจะหลอกเจ้าทำไมล่ะ
ท่านสอนเขาจะทำแบบนี้
คืออะไรวะ
เจ้ามาอยู่กับข้าเถอะ น้องชายข้าน่ะดูแลเจ้าไม่ดีหรอก
เฮ้ย ท่านสอนพูดงี้ได้ไงวะเนี่ย
ค่ะ
เหมือนท่านสอนจะเอาดิมูเป็น
ข้านี่แหละท่านสอน
เมียเหรอ
ข้าจะหลอกเจ้าทำไม
เมื่อกี้ผมได้ยินเขาบอกว่ามาอยู่กับเขาเถอะนะ น้องชายเขาดูแลเขาไม่ดี
เชื่อข้าเถอะดิมืด
ไม่ข้าไม่เชื่อข้า
ทำไมล่ะ
ข้าไม่ได้ท่านเจ้าเพราะว่าท่านสอนไม่ได้เป็นคนแบบนี้
ข้านี่แหละท่านสอน ข้า ข้าจะหลอกเจ้าทำไมล่ะ
ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะเป็นท่านสอนเพราะท่านสอนไม่ใช่คนแบบนี้
ข้านี่แหละท่านสอน เชื่อข้าเถอะ
ไม่ข้าไม่เชื่อ
ทำไมล่ะ
ข้าไม่เชื่อ
เชื่อข้าเถอะดีมือ
ไม่
ข้านี่แหละท่านสอน ข้ารู้ว่าน้องชายข้าน่ะดูแลเจ้าไม่ดี
ไม่มันไม่เกี่ยวอะไรกับท่านพี่
ก็ข้าเป็นพี่ชายศิษย์ไง
ทำไมวันนี้ท่านสอนเขาพูดแบบนี้ออกมานะพี่นะ แต่พูดแปลกๆอะพี่ พูดอะไรแบบไม่นึกถึงความรู้สึกน้องชายเลยอะ
แล้วจะให้ข้าทำยังไงถึงเจ้าจะเชื่อล่ะ ข้านี่แหละท่านสอนเชื่อข้าเถอะ
ไม่
เฮ้ย
แล้วอ่ะ
ไปกับข้าเถอะดีมือน้องชายข้าไม่ดีหรอก
ไม่ ไม่
ทำไมล่ะ
เพราะว่าเจ้าไม่ใช่ท่านสอน ไม่ใช่ข้า
เจ้าพาข้าทำไมดีมือ
เจ้าไม่อยากจะตามข้าทำไม
ไปกับข้าเถอะน้องชายข้ามันไม่ดีมันไม่ดีหรอก
ดูดิแกพูดแต่ละคำ
เจ้าเชื่อข้าเถอะ
พูดออกมาได้ไงน้องชายข้ามันไม่ดี
เจ้าไม่ต้องกลัวหรอกข้านี่แหละท่านสอน
เขาบอกว่าเจ้าอย่ามาใกล้ตัวข้า
ทำไมล่ะ
เพราะว่าเจ้าไม่ใช่ท่านสอน
ข้านี่แหละท่านสอน ดีมือ
ไม่อยากใกล้ตัวข้า
ฟังข้าก่อนดีมือ
ไม่เจ้าอย่ามาใกล้ตัวข้า
ดีมือเชื่อข้าเถอะข้านี่แหละท่านสอนฟังข้าก่อน
ไม่ ไม่
ดีมือฟังข้าก่อน
ไม่
ท่านสอนแกแปลกๆว่าวันนี้
ทำไมล่ะ
ข้าไม่เชื่อหรอกว่าท่านเป็นท่านสอน
เจ้าจะหนีข้าทำไมข้าไม่ได้ทำอะไรเจ้าซะหน่อย
ไม่ ข้าจะเชื่อเจ้าไม่ได้เพราะว่าท่านสอนไม่ใช่คนแบบนี้
ข้าจะหลอกเจ้าทำไมล่ะ
ข้ารู้แค่ว่าท่านสอนไม่ใช่คนแบบนี้
ข้านี่แหละท่านสอนเชื่อข้าเถอะดีมือ
ไม่ข้าไม่เชื่อ
ดีมือเชื่อข้าเถอะ
เฮ้ย เฮ้ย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 
จะทำอะไรข้า
ท่านสอน
เฮ้ย
ทำอะไรวะ
มึงอีกแล้วล่ะ
นั่นไงข้าว่าแล้วไม่ใช่ท่านสอน
ยังไม่เป็นไรเปล่า
ไม่
หลบอยู่หลังพี่เป็นไรวะ
มึงนี่ทุกเรื่องจริงๆเลยนะ
ท่านสอนจะทำอะไรดิเมื่อ ฮะ
มึงไม่ต้องยุ่งหรอก กูจะทำอะไรมันก็เรื่องของกู
เมื่อกี้ผมเห็นท่านสอนผลักดิมือล้มนี่คือหมายความว่าไงแล้วบอกท่านศิษย์ไม่ดีนี่คืออะไร ฮะ คืออะไร
ดาค่ะว่าไม่ใช่ท่านสอนแน่ๆ
ใช่เหรอดิมือ
ใช่
สภาพนี้มึงยังแยกไม่ออกอีกเหรอ
น้ำเสียงเหมือนนะ น้ำเสียงเหมือนนะ ดิมือเอามามันอะไรอยู่เลยเขาทำอะไร ฮะเขาทำอะไรดิมือปะเนี่ย
เคยข้าไปอยู่กับ เขาก็ไม่รู้ แต่ ท่านสอนบอกว่าให้ข้าไปอยู่กับ ท่านแต่ข้าไม่ไปเพราะว่าข้าไม่เชื่อว่าเป็นท่านสอน
แสดงว่ามึงไม่ใช่ท่านสอน มึงพูดแบบนี้ออกมาได้ไง ฮะ
ทำไมล่ะ
มึงพูดกับผู้หญิงแบบนี้ออกมาได้ยังไง
กูจะพูดแล้วมึงจะทำไม มึงจะเข้ามาทำไม
ถึงว่ากูว่าแล้วเพราะว่าท่านศิษย์ไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ กูว่าแล้วต้องไม่ใช่ท่านสอน มึงต้องการอะไร ฮะ มึงมาเข้าร่างทั้งสองทำไม
กูจะเอาอะไรก็ได้มันเรื่องของกู กูจะเอานางนั่น
ดิมือ ดิมือ ดิมือออกมาทำอะไรเนี่ย ฮะ ท่านสอนออกมากับท่านสอนทำไมสองต่อสองเนี่ยฮะดิมือ
ข้าก็ไม่รู้
มึงล่อลวงให้ดิมือออกมาใช่ไหม ฮะ
ใช่
มึงล่อลวงให้ดิมือออกมาใช่ไหมท่านศิษย์ล่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวมันล่อลวงให้ดิมือออกมานะพี่ๆนะ กูรู้แล้ว มึงออกไปจากร่างร่างร่างของท่านสอนเดี๋ยวนี้
กูไม่ออก
ออกไปจากร่างของท่านสอนเดี๋ยวนี้กูให้โอกาสมึง ไป อย่าลืมว่ากูมีอะไร มึงก็น่าจะรู้ดีอยู่
กูต้องกลัวเหรอ กูจะไม่ไปไหนทั้งนั้น จนกว่ากูจะได้นางนั่น
มึงจะได้ได้ยังไงดิเมื่อเขามีแฟนแล้ว
กูไม่สน
ไปมึงออกไปจากร่างซะ กูจะนับหนึ่งถึงห้า กูให้โอกาสมึง
กูไม่ออก
หนึ่ง สอง เฮ้ย
เฮ้ย
กูไปมึงไป
ปล่อยค่ะ
มึงจะทำเหี้ยอะไรวะเฮ้ยปล่อย
กูไม่ไป
ปล่อย
ปล่อยปล่อย
กูไม่ไป
ปล่อยค่ะ
ปล่อย เขามีสามีแล้วมึงยังจะมายุ่งอีกนะ มัจจุราชขาว
แล้วทำไมวะ
มึงนี่ช่างไม่เกรงกลัวบาปกรรมเลย ไอ้มัจจุราชขาวเอ้ย กูให้
คนอย่างกูเนี่ยนะจะกลัวใคร กูว่ามึงกลับไปเถอะ
ถอยดิมึงถอยถอยถอยอยู่ข้างหลังพี่
มึงเอากูไม่ไหวหรอก
ถอยถอย
ถือว่ากูเตือนดีๆนะ
กูว่ามึงก็น่าจะรู้อยู่นะกูมีอะไร มัจจุราช ไว้เวลามึงออกจากร่างของท่านสิทธิ์ เดี๋ยวนี้
กูไม่ออกว่ะ
ไม่ออกใช่ไหม
กูไม่กลัวด้วยอีกอย่าง
ไม่ออกใช่ไหม ไม่ออกใช่ไหม
จะท่าแล้วของมึง
อยากรู้ปะล่ะ ฮะ อยากรู้ปะล่ะ มาดิมาใกล้กูดิ มาดิ กูให้โอกาสมึงออกไปจากร่างทั้งสอนเดี๋ยวนี้นะ
กูไม่โง่หรอก
ออกไป กูบอกให้มึงออกจากร่างท่านสอนไปเดี๋ยวนี้
กูไม่ออก
ออกไป
กูบอกกูไม่ออก
กูบอกให้มึงออกไป มึงกับกูเนี่ยหลายรอบแล้วนะมึง มึงจะจองมึงจะตามจองร้านจองผ่านคนลับแลไปถึงไหนวะ ฮะมัจจุราชขาว
มันเรื่องของกู
ออกไปจากร่าง ท่านสอนเดี๋ยวนี้ ออกไป
กูไม่ออก กูให้มึงกลับไปดีๆนะ เรื่องนี้มึงไม่ต้องยุ่ง
มึงไม่ยุ่งไม่ได้คนลับแลเป็นพี่น้องกู
พี่น้องมึงอะไรมึง พี่น้องแท้ๆเหรอ
กูไม่รู้กูไม่สน มึงออกไปจากร่าง ท่านสอนก่อนเดี๋ยวนี้
กูไม่ออก
ไอ้ มึงจะอะไรนักหนาไอ้ฮะ ฮะ ฮะชิโนกุยมึงจะอะไรนักหนามึงจะอะไรนักหนาครับฮะคนรับแรงนี่มึงต้องการอะไรจากคนรับแรงนักหนาฮะ มึงต้องการอะไรจากคนรับแรงนักหนา ฮะ ฮะ ฮะมึงต้องการอะไรจากคนรับแรงนักหนา คนรับแรงมันทำอะไรมึง ฮะฮะ คนรับแรงมันทำอะไรมึงฮะ มึงนักหนาคนรับแรงเนี่ย หลายรอบแล้วมึงไอ้มัจจุราชขาว ฮะมึงจะอะไรคนรับแรงนักหนา พูดมาดิ เหมือนสลบไป สลบไปแล้ว สลบไปแล้วดิมึง ตอนนี้เหมือนว่าฝนจะตกลงมานะเชื่อหรอ เขาได้ทำอะไรด้วยมือป่ะ ท่านสอนได้ทำอะไรด้วยมือป่ะ
ไม่
ไอ้มัจจุราชขาวมันเข้าร่างท่านสอน มันพูดอะไรกันด้วยมือมั้ง หาด้วยมือ
มันบอกว่าให้ข้าไปอยู่กับมัน
บอกให้ไปอยู่กับมันแล้วก็อะไรอีก
มันบอกว่าท่านศิษย์ดูแลข้าไม่ดี
เออ
ข้าก็บอกว่าไม่ข้าไม่เชื่อว่าท่านจะเป็นท่านสอน
นั่นไงท่านสอนมันจะพูดจาหยาบๆอย่างนี้ได้มันคือไอ้มัจจุราชขาวเนี่ยเขาสิงมัน เฮ้ยเขาสิงท่านสอน พูดจาหยาบคายนะพี่ๆนะเหมือนจะเอาดิมือเนี่ยไปอยู่ด้วยนะ ดูนะมันเละเหลี่ยมขนาดไหนเหมือนว่าจะเอาดิมือไปอยู่ด้วยนะ ไอ้มัจจุราชขาวเนี่ย ผมว่าอยู่พี่ตอนแรกพี่มองไกลๆพี่คิดว่าเนี่ยท่านศิษย์คิดว่าทะเลาะกัน พี่คิดว่าเป็นท่านศิษย์คิดว่าทะเลาะกันพี่ก็เลยไม่เข้ามาแต่พอมาใกล้ๆเฮ้ยไม่ใช่เว้ยท่านสอนเว้ย แล้วทำไมอยู่ๆดิมือไปผลักเข่าไปผลักเข่าผมก็คิดว่าแปลกๆนะ
อืม
มันเหมือนว่าไอเนี่ยมันเหมือนว่า ไอ้มัจจุราชเข่าในร่างของท่านศิษย์เนี่ยเหมือนพยายามพยายามที่จะเข้าไปโอบกอดดิมือนะ
ใช่
เหมือนพยายามเข้าไปกอดดิมือป่ะพี่เห็นอยู่ไกลๆอ่ะ
ใช่
พยายามเข้าไปกอดแล้วมันพยายามเข้าไปชักจูงอ่ะ ให้แบบว่า ให้ไปอยู่กับมันอ่ะ
ใช่ข้าก็หลบมันแล้วก็ข้าก็ผลัก
อันนี้ดิมือออกมากับท่านสอนแค่สองคนเองเหรอ
ใช่
เออ ท่านสอนเขาไปชวนออกมาถึงที่เลยเหรอให้ออกมายันที่นี่เลยเหรอ
ก็ตามที่ได้แค่นั้นแหละ
แสดงว่า มันก็กลัวนะคนรับแลนะ มันถึงก็ต้องใช้ร่างท่านท่านสอนเข้าไปเลยอะ หลายกาดนะพี่ๆนะ ดูดินี่ฝนก็เริ่มลงเม็ดลงแล้ว เฮียชิบหายเลย ท่านสอนอาจจะแย่เอาดิเนี่ยอยู่ในร่างของท่านสอนอะ ท่านสอน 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 ใช่ท่านสอนไหมเนี่ย ใช่ท่านสอนไหม ใช่ท่านสอนไหม
ฮะ
ท่านใช่ท่านสอนไหม
ทำอะไรบ้าๆน่ะก็ข้างไงท่านสอน
แสดงว่ามัจจุราชข่าวนี้ได้ออกไปแล้วนะพี่นะ
มาจุรัสข่าวไหน มันมาที่นี่เหรอ
ใช่มันเข้าสิงร่างร่างของ ร่างของท่านเนี่ย เหมือนว่าเข้าสิงร่างของท่านเพื่อ จะไปเหมือนว่าประมาณว่าปล้ำที่มือเลยก็ว่าได้อะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ท่านสอนผมไม่ได้โกหกทำดิมือดิ ใช่ป่ะดิมือ
ใช่
เห็นปะ ผมพูดเรื่องจริงท่าน ไอ้มัจจุราชเขามันเข้าร่างท่านเพื่อ เพื่อที่มันบอกว่ามันจะเอาดิมือมาให้ได้เลยตอนเนี้ยมันต้องการตัวดิมือมากเลยมั้ง ตอนนี้มัจจุราชเขาเนี่ยเหมือนจะหลงเสน่ห์ของคนเสากระเลียงแล้วนะพี่นะ ท่านสอนผมขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะท่าน เลอะหมดเลย แล้ว มันใช้ร่างของท่านแล้วมันบอกว่าอะไรรู้ป่ะ มันพูดถึงน้องชายท่านด้วยมันบอกว่าให้ไปอยู่กับมันมันบอกว่าท่านศิษย์เนี่ยดูแลไม่ดี บอกให้ไปอยู่กับมันถ้าท่านไม่เชื่อท่านถามดิมือจริงไหมดิมือ
ใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ท่านผมไม่หลอก ผมไม่หลอกท่าน ท่านไม่เชื่อท่านถามดิมือได้เลย
ใช่เหรอดีมืด
ใช่
เขาพูดยังไงดิมือบอกบอกไปเลย
ดีมืด ข้าขอโทษนะ
ไม่เป็นไรข้าเข้าใจ
ดูเหมือนดิมือยังกลัวๆอยู่หน่อยๆเลยนะท่าน
ใช่เหรอ
ใช่ไปชักจูงดิมือออกมาจากเมืองเลยอะ เพื่อมาอยู่ด้านหน้าเนี่ย หลบหลบใส่ตาคนอื่นอะ ดีว่าผมมาเจอก่อนไม่งั้นแย่ ผมบอกเลย
งั้นก็ขอบใจเจ้าด้านะ ที่ช่วยข้าไว้
ท่านท่านไปทำอะไรอยู่ๆถึงเหมือนเขาสิ่งท่านได้หรอ
ข้าจำไม่ได้หรอก อยู่ๆข้าก็เจอมันน่ะ แล้วมันก็มาบีบคอข้า แล้วก็จำข้าจำอะไรไม่ได้เลย
ภาพตัดเลยเหรอ
ใช่
เออ
ข้าจำได้แค่นั้น
เดี๋ยวผมมาเห็นได้ทันนะไม่งั้นนะดิมือนี้อาจจะต้องไปเป็นเมียของมัจจุราชแล้วก็ได้นะพี่นะ แม่งเอ้ย
ดิมือข้าขอโทษจริงๆนะ
ไม่เป็นไร
เจ้าดาขอบใจเจ้ามาก
เดี๋ยวผมเข้ามาได้ทันนะทันเวลานะท่าน ไม่งั้นแย่ ผมบอกเลย ขณะผมอยู่เนี่ยมันอืม มันกล้านะมันกล้ามากเลยนะมัจจุราชข่าวเนี่ย ท่านไหวไหมท่าน
ไหว
ฝนนั่งลงลงเม็ดใหญ่ละ ดิมือยังยังกลัวอยู่ไหมดิมือ ภาพติดตาดิมือเลยอะสงสารดิมือเลย เหมือนว่า โดน เอ่อเมื่อกี้นะพี่นะ เหมือนดิมือเนี่ยเหมือนว่า ดิมือคงกลัวมากแหละ ดีว่ามาเห็นได้ทันนะไม่งั้นแย่เลย ไม่ต้องกลัวแล้วนะดิมือนะปลอดภัยแล้วนะ ต่อไปเนี่ยพกด้วยพกเหรียญเหรียญด้วยขอท่านลุงอะ เข้าใจเปล่าเขาจะได้ทำอะไรไม่ได้